ไซส์ได้คือหายากมากเลยนะคุณพี่ นี่ค่ะ หรือว่าสนใจเป็นพาราเบาๆตองเก้านะคะ ก็แจ้งแม่ค้าได้นะคะพี่ๆนะกำไลนะคะ เริ่มต้นที่ตองเก้าค่ะคุณพี่ โอเคค่ะพี่ๆนะแจ้งแม่ค้ามาได้นะคะ คุณพี่นะ ชื่นชอบเป็นวงไหนเนาะเป็นกำไลนะคะ ใส่แล้วดีเนาะแค่ชื่อของเขาเนี่ยก็มงคลแล้วนะคะ คุณพี่นะ นี่ค่ะ สวยงามมากคุณพี่ นี่นะคะ สนใจแจ้งแม่ค้าได้เลยนะคะ พี่วัดใส่เป็นไซส์อะไรแจ้งแม่ค้าได้นะคะ พี่วัดนะ อยากได้เป็นไซส์ไหนนะคะ ใส่ไซส์อะไรแจ้งแม่ค้าได้เนาะโอเคคุณพี่นะ สนใจแบบไหนนะคะ เข้ามาสอบถาม พูดคุยกับแม่ค้าได้นะคะ พี่ๆนะ สินค้านะคะจะมีหลากหลายแบบหลากหลายทรงนะคะ ให้เลือกให้รับชมนะคะ คุณพี่ต้องการแบบไหนแจ้งมาได้เลยเนาะโอเคค่ะ มาค่ะคุณพี่มารับชมนะคะกันที่